วันนี้เราจะพาไปเที่ยว The Making of Harry Potter ครับ ไปครับ Hi Harry Hi Ron ไอ้นั่นอะไร เฮ้ย ไอ้นั่น <laughs> เรากำลังจะเข้าไปสู่ The Making of Harry Potter แล้วนะทุกคน โอ้น่ารักอ่ะ อันนี้คือน่ารักมากๆอุ้ยมีให้ถ่ายคลิปดิ จริงเหรอมันให้เห็นอะไรอ่ะ
เห็นหน้าใช่ไง
จริงเหรอ มันเห็น <laughs> เธอมาอยู่ใกล้ๆเราหน่อยสองคนเรากลัวเพราะว่าเรากำลังจะเข้าป่าต้องห้ามครับ
กลัวทำไมอ่ะนี่ป่าของเธอนะ
ไหนข้างบนเนี่ยเหรอ แรงมากพี่บอลจะเป็นหมูแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นไรอ่ะอุ้ยเป็นหมา <laughs> Expecto Patronum หนูๆครับวันนี้ day 6อากาศดีมากๆเหมาะแก่การเที่ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยว The Making of Harry Potter ครับไปครับ ครับตอนนี้เราถึงสถานีที่เราจะไปที่ The Making of Harry Potter นะครับก็คือสถานีโทชิเมนนะครับขึ้นมาก็คือจะมีป้ายบอกเฮ้ยพี่บอยมันมีป้ายแฮร์รี่บอกตามทางจริงด้วยก็คือเดินตามป้ายไปเลยครับเราจองไว้ตอน 2:30 นตอนนี้เที่ยงครึ่งก็คือเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อนเขาบอกว่าก่อนจะเข้าไป The Making อ่ะพี่บอยให้ไปดูที่ช็อปก่อนเพราะว่าจะได้เดินเลือกก่อนเผื่อเราอยากจะใส่อะไรซื้ออะไรใส่เข้าไป นี่พี่บอยตรงนี้มันคือสถานีจริงๆอ่ะเราต้องลงสถานีนี้เว้ยเพราะว่ามันจะเป็นแบบเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์มันมีชานชาลาที่เศษ3ส่วน4ด้วยอันเนี้ยนี่มันคือสถานีนี้ หรือว่ามันขึ้นได้วะอุ้ยมีตู้โทรศัพท์สัตว์ผู้พิทักษ์ของ The Harry Potter นี่ทุกคนเขาใส่ชุดแฮร์รี่กันมาเลยนะเห็นปะสองชุดถามว่าเราจะใส่ไหมเราไม่ใส่จ้า เพราะเราไม่ซื้อ <laughs> บรรยากาศวันนี้ก็คือบรรยากาศดีดีแบบดีเลยแต่ว่าดีน้อยกว่าเมื่อวานครับเพราะว่าแดดแรงลมไม่ค่อยมีเมื่อวานคือแดดแรงแต่ลมเย็นแล้วเย็นแบบเย็นมากอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าสมมติว่าจะมานะครับสมมติว่าใครไม่อยากมาหนาวเลยก็คือให้มาช่วงเนี่ยเมษาพฤษภาผมว่าช่วงนี้กำลังอากาศแบบกำลังดีนะครับทุกคนแล้วก็แต่ถ้าใครอยากมาหนาวก็คือมาได้ตั้งแต่ช่วงพฤศจิกายนนะครับไปจนถึงเดือนมีนาคมอะไรเงี้ยจากเวลาเลยเยอะนะครับเราก็จะกินข้าวก่อนกินใกล้ๆคือแถวนี้มันไม่ค่อยมีร้านอาหารเลยอ่ะเราเห็นร้านโซบะอยู่ร้านหนึ่งครับทุกคนนี่ตรงนี้ใกล้ๆนิดเดียวจะถึงแล้วนี่คือร้านโซบะที่เราจะกินนะครับร้านนี้เหรอ
ใช่ครับ โซบะโคทาโร่ไม่เหรอ นี่
อ๋อโอเคโซบะโกทาโร่เดี๋ยวเรากินร้านนี้ครับทุกคนข้างในคือร้านเล็กๆแล้วก็เป็นแบบร้านน่ารักน่ารักมากดู แบบบรรยากาศแบบ feel home นะครับเหมือนอยู่บ้านอะไรเงี้ยเล็กๆมีแค่นี้ ที่นั่งมีแค่นี้เลยแล้วก็เป็นคุณลุงกับคุณป้าครับที่เป็นคนทำอาหารเมนูเขาก็ไม่ได้มีเยอะนะครับมีแค่นี้มีแค่เมนูเขาจะมีแค่เย็นกับร้อนนะครับ
ซึ่งไม่มีภาษาอังกฤษจ้า
คือต้องใช้ Google Translate แปลเอาครับทุกคนครับร้านเขาบอกว่าที่แนะนำก็จะเป็นตัวเทมปุระครับแล้วก็ตัวเป็ดเราก็เลยสั่งไปครับแต่ว่าเป็นแบบเย็นนะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูว่าโซบะเย็นของเขาจะอร่อยหรือไม่อร่อยก็เดี๋ยวรอนะครับจะบอกครับทุกคนว่าสิ่งที่ว้าวคืออันนี้ครับก็คือน้ำชาครับทุกคนน้ำชาเขาเหมือนเป็นแบบตัวข้าวคั่วหอม แล้วก็อร่อยครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายวิธีการทำให้ดูนะครับคุณลุงบอกว่าสามารถถ่ายได้ครับทุกคน เทมปุระ อ๋อ เซมปุระซอส Thank you
ทำยากมาก
อ๋อโอเคครับ ทุกคนครับเราได้มาแล้วนี่เป็นเซตกุ้งเทมปุระนะครับทุกคนของพี่บอยเป็นเป็ดไหนเป็ดอ๋อเนื้อเป็ดอยู่ตรงนี้ เออเนื้อเป็ด
เศร้ามากครับ
<laughs> แต่เป็นโซบะเย็นนะ <laughs> กินแล้วนะครับทุกคน โซบะเส้นเหนียวมากเลยไม่แย่ ไม่อิ่มนั่นแหละ หรือว่าไม่ต้องจิ้มกับชาเขียววะ แต่กุ้งอร่อยกุ้งอร่อยเลยอันนี้เรื่องจริงกุ้งคือโคตรดี คือแบบโคตรของโคตรดีอันเนี้ยกุ้งเด้งดึงเด้งดึงครับทุกคน พอกินเสร็จแล้วเขาก็จะให้โซบะซุปมาเพื่อกินกับน้ำซุปมิโซะของเราครับ อันนี้คือดีครับทุกคน กินเสร็จก็คือมีน้ำล้างปาก ยังไงก็เดี๋ยวออกไป The Making of Harry Potter ต่อครับทุกคนเราออกมาจากร้านแล้วนะครับร้านชื่อโซบะโคโทระนะครับก็คือใครมาแถวนี้หรือว่าใครมา The Making of Harry Potter ครับก็มากินร้านนี้ได้นะครับคือเป็นร้านเทมปุระที่บอกเลยว่าอร่อยอร่อยจริงๆเฮ้ยตรงนี้ถ่ายรูปสวยด้วยนะหน้าร้านคือถ่ายรูปสวยเลยอ่ะไหนลองดูดิ ทุกคนครับใกล้ๆ Harry Potter มีบ่อน้ำร้อนให้แช่ด้วยครับซึ่งดูดีมากๆแล้วก็เห็นคนเข้าไปเยอะอยู่แต่ว่าตอนนี้เราครับไฮไลท์ของวันนี้คือการที่เราไป The Making of Harry Potter ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างในนั้นมีอะไรยังไงไปครับไปรีวิวกันและตอนนี้ครับทุกคนเรากำลังถึง Warner Bros Studio Tour Harry Potter แล้วครับทุกคนครับเราผ่านมาแล้วจะเจอนากินีก่อนนะครับพอเจอนากินีปุ๊บเนี่ยเราก็เจอแฮกริดกับแฮร์รี่ตรงนี้ครับทุกคนเสร็จแล้วก็เราก็จะเจอเทพผู้พิทักษ์ครับซึ่งอยู่ตรงนู้นเห็นว่าเห็นเทพผู้พิทักษ์ป่ะทุกคนสมมติว่าใครเอากระเป๋ามาหรือเอาอะไรมามันมีล็อกเกอร์ให้ใส่ตรงนี้นะครับก็สามารถใส่ได้ตอนนี้ก็คือเราพร้อมที่จะเข้าไปแล้วครับทุกคน เข้ามาก็คือเจอมังกรก่อนเลยตัวแรก ว้าว For Cafe คือมีขนมเค้กเยอะมากแล้วก็หน้าตาดูน่ากินมี Happy Birthday Harry ครับนี่อุ้ยพวกนี้ก็น่ากินนะพี่ตาเอ้า เหมือนรู้ใจเลยอะ
แน่นอน
เราก็กินกาแฟด้วย
บลูลาเต้
ลาเต้เป็นฮอกรูลายฮอกสบอร์ดด้วยไปนั่งก่อนเร็วเดี๋ยวเราจะได้เวลาละอันนี้คือเหมือนไปนั่งโต๊ะกินข้าวในฉากที่เป็นเราจะนั่งอะไรอันนี้สลิธีริน เรเวนคลอ เราจะนั่งอะไรนู่นไหมเราเป็นกริฟฟินดอร์เราต้องนั่งกริฟฟินดอร์ครับทุกคน Hi Harry Hi Ron
ไอ้นั่น
อะไรเฮ้ยไอ้นั่น ไอ้นั่น อันนั้นควร ทุกคนครับฝั่งนู้นมันเป็นกระทรวงเวทมนต์นะครับที่จะขาย merchandise อะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็มีสองฝั่ง
เขาบอกเป็นกระทรวงเวทมนต์เหรอ
นั่นไงประตูกระทรวงเวทมนต์อยู่ตรงนั้นพี่บอยที่มันตุ้มลงไปอ่ะ
ไม่ใช่ธนาคารกิงกอดหรอ
ไม่ใช่ธนาคารกิงกอดธนาคารกิงกอดจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ครับทุกคนเรากำลังจะเข้าไปสู่ทัวร์ Experience ของ The Making of Harry Potter แล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศคร่าวๆมาให้ดูนะครับ ว้าว ทุกคนครับอันนี้เป็นห้องแรกนะครับที่จะเข้ามาเหมือนรออะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน
3、2、1、ホグワーツへようこそ。ありがとうございます。どうぞお手を触れないようにお進みをお願いします。
ก็คือห้องนี้นะครับเป็นไอตัวที่เป็นห้องโถงครับโรงอาหารของฮอกวอตส์นะครับที่ทุกคนมารวมกันในฉากแรกอะไรเงี้ยมันเข้ามาถึงก็คือใหญ่มากเขาก็จะมีบอกหมดเลยว่าอะไรเกิดมายังไงมีบ้านไหนบ้างครับแล้วก็พวกศาสตราจารย์จะอยู่ตรงด้านหน้าจะไปห้องต่อไปกันแล้วนะครับทุกคน ครับห้องต่อไปที่เข้ามาก็คือจะเป็นตรงที่เป็นบันไดเลื่อนๆอะไรเงี้ยครับทุกคนก็เดี๋ยวเขาจะให้เราถ่ายรูปแล้วก็ไปเอารูปตรงนู้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าที่เราไปถ่ายมาเมื่อกี้ตรงนู้นนะครับมันคืออยู่นี่รูปเรา3คน <laughs> อ๋อมีรูปคนอื่นด้วยมีรูปคนอื่นด้วยอ๋อหลบก่อน น่ารักอ่ะอันนี้คือน่ารักมากๆพี่ตามันสามารถกดในนั้นกด save ได้ครับคือห้องนี้คือแบบห้องบันได สวยเนาะมันจะขยับไปขยับมาด้วยนะทุกคน แต่เราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่าครับโซนต่อไปที่เขาพามาก็คือโซนที่เป็น ห้องนั่งเล่นครับทุกคน แล้วก็ห้องนอนของแต่ละบ้านนะครับก็ น่ารักน่ารัก ให้ดูแบบฉากหลังเราไปเองนะครับเพราะว่าเราจะได้ดูไปด้วยแล้วทุกคนก็จะได้เห็นแบบหลังๆมองข้างหลังไปนะครับทุกคน อุ้ยมีให้ถ่ายควิกดิกด้วย เดี๋ยวไปถ่ายควิกดิกดีกว่า เราจะได้เล่นฉากนี้นะครับที่เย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 ่ครับทุกคน เรากำลังจะไปเป็นกองเชียร์ควิดดิชนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าพี่บอยจะทำหน้าแบบไหนพี่ตาจะทำหน้าแบบไหน <laughs> เดี๋ยวไปดูเมื่อถ่ายเสร็จแล้วนะครับทุกคน แล้วเราได้อยู่สลิธีรินครับ สมใจพี่บอยแล้วที่ได้อยู่สลิธีริน สมใจแล้ว ทุกคนครับจบแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าที่ทำ acting ไปเมื่อกี้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอออันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
Coffin is released and the game begins.
พี่บอยก็คือหน้า <laughs> ไม่มีการแสดงใดๆทั้งสิ้น <laughs> มีอยู่3 acting ห้องต่อไปที่เราเข้ามาก็คือห้องแห่งความลับครับไม่ใช่ อันนี้คือห้องต้องประสงค์ อยากนึกอะไรอยากได้อะไรเงี้ยก็คือนึกแล้วเดี๋ยวมันก็จะหามาให้เราครับนี่ประตูห้องต้องประสงค์ครับทุกคน ต่อไปที่เราจะทำก็คือ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็คือไม่รู้ว่าเล่นยังไงเดี๋ยวลองไปดูนะครับ ตอนนี้ก็คนข้างหน้าเล่นอยู่ จริงเหรอมันให้เห็นอะไรอ่ะ
เห็นหน้าใช่ไง
จริงเหรอมันเห็นจริงเหรออุ้ย อุ้ยเธอเป็นสลิธีรินจริงด้วยอ่ะ เธอเป็นลอร์ดวอลเดอมอร์จริงด้วยพี่บอย
อุ้ยอีสองอัน
<laughs> และอันนี้คือห้องศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ครับทุกคน มีนกฟีนิกซ์ด้วย
ดอเดียวไม่ได้นะขอดับเบิลดอ
ใช่ อันนี้คือเนี่ยพวกลูกน้องวอลเดอมอร์อันนี้ก็ฝั่งนู้นฝั่งแบบเสื้อผ้าหน้าผมชุดเฮอร์ไมโอนี่
Rose dress, one shimmering under the other.
และเราจะมาเรียนปรุงยากันทุกคน และที่ต่อไปก็คือกระจกที่นึกอยากได้อะไร อยากเห็นอะไรมันก็จะเห็น เดี๋ยวเราจะถ่ายท่านี้กันนะครับทุกคน ก็คือนี่ ให้พี่ตาเป็นแฮร์รี่ พี่บอยเป็นแม่จับมือ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเป็นพ่อยืนเฉยๆ เออตรงนี้สวยนะ อันนี้คือ วอลเดอมอร์และนากินี นี่ และที่ต่อไปที่เรากำลังจะเข้าไปก็คือ ป่าต้องห้ามครับทุกคน เธอมาอยู่ใกล้ๆเราหน่อยสองคนเรากลัวเพราะว่าเรากำลังจะเข้าป่าต้องห้ามครับ
กลัวทำไมอ่ะนี่ป่าของเธอนะ
ไหน ข้างบนเนี่ยเหรอ
หมู
แรงมากพี่บอยบอกจะเป็นหมู
ตัวนั้นชื่ออะไรนะ
เนี่ยเหรอฮบฮิปโปกริฟทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเสกผู้พิทักษ์นะครับทุกคน นี่ไง อ๋อโอเค โอ้ทำไมฉันเป็นหมา
ไอหมู
หมาไม่ใช่เหรอ แฮร์รี่พอตเตอร์ เป็นไรอ่ะ อุ้ยเป็นหมา อันนี้อะไรอ่ะ
何か恐ろしい
ตรงนี้มันแข็งไปด้วยเลยอ่ะ
いるかもしれません。さあ、皆さん用心してください。
ตรงนี้มันแข็งตามไปด้วยเลยอ่ะ
だから、
วู้
あれはディメンターです。ディメンターは地上で最も恐ろしい生物の一つで、ハリーとシリウスの
นี่แข่งตามเลยอะ
โอ้ย
大敵です。さあ、二人を救うことができるのはここにいらっしゃる皆さん。
เอสเปกโซมพราโทนุม เฮ้ยมันยืนอยู่ตรงนี้มันเห็นพอดีเลยอ่ะ
素晴らしい一発でお力守護霊を出すことに成功しましたね。ですが、まだディメンターは去っていないようです。どうやら皆さんの幸福な思い出がまだ足りていないみたいですね。頭の中に幸せな記憶を思い出して、皆さんでも。
อุ้ย พี่ตาระวังแมงมุมนะ อุ้ย มีแมงมุมด้วย อ๋ออันนี้คือบ้านแฮกริดถ่ายไหมพี่ตาทุกคนมันมีแบบที่ให้พักด้วยก็เหมือนแบบเมื่อกี้เข้าไปมาแล้วนี่ก็คือแวะพักมากินนู่นนี่นั่นทำไมต้องจับมือถือแขนกันด้วยไปกินบัตเตอร์เบียร์ดีกว่านี่ก็คือสะพานนะ
ไม่ไม่เอา
ยังมีต่อมั้งที่พี่บอยบอกอะมันไม่น่าจะหมดเร็วๆนะบ้านแฮร์รี่พอตเตอร์คือคิวยาวมากทุกคนก็คือค่อยๆต่อ โอ้ยห้องแฮร์รี่ นี่ไงบ้าน อ๋อที่มันอันนี้มันตอนที่มันฉากนี่ไง
จดหมายกับ
เออใช่ บ้านแฮร์รี่ก็มีแค่นี้นิดเดียวมีนิดเดียวเอง
อันนี้คือฉาก
ฉากตอนที่มันยิงไง ที่ระเบิดวะที่ระเบิดอะที่ระเบิดสะพานเรากินบัตเตอร์เบียร์กันดีกว่าครับทุกคนบัตเตอร์เบียร์มาแล้วอันนี้ก็คือเอากลับบ้านได้ด้วยดีอะเท่าไหร่นะครับ
ที่เราไปดูอีกรอบ
1,100 เยน
1,100 เยนภายแบบตอนนั้นนี่เหรอเธอดูวิธีการให้มันติดเนี่ยครับ
ติดปะ ติดปะ
ติดจากมือเลย พี่เมื่อกี้พี่ตาทำแบบไหนนะแบบนี้เหรอ
เออเออ
มาทำ
<laughs> เอาแค่ปากบนเอาแค่ปากบน
ไม่ได้ เธอต้องลงไปขยี้แบบเมื่อกี้
เอาขึ้นไปอีกต้องมันต้องรู้สึกเหมือนเลอะอะแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะสวยพอดีเออเออเออได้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 ถ่ายวิดีโอป่ะ
และตาพี่บอยแล้วจ้ะ มันต้องขยี้ขนาดนั้นเหรอมัน <laughs> พี่บอยเอาอีกมันน้อยไป เอาอีกเยอะๆเลยให้ติดจมูกเลย เออ <laughs> นี่คือ Nice Bus นะครับทุกคนที่มันเป็นรถที่มันแยกได้ถ้าจะไม่ผิดอ่ะและเราจะไปกันต่อครับทุกคนไปกันอันนี้เป็นอ๋อ โอเคโอเคหุย ยาวมากต้องต่อนี่พี่ตาก็คือเราจะไปถ่ายสถานีรถไฟครับทุกคน ชานชาลาเศษ3/4ครับ อันนี้เป็น Railway Shop นะทุกคน ถ้าสมมติว่าใครจะเข้าไปอ่ะก็มันเป็นพวกของฝากอะไรก็เข้าไปซื้อได้แต่ว่าเราไม่เข้านะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟเดินบนรถไฟครับทุกคน อันนี้ก็ ไปดูครับว่าบนรถไฟเป็นยังไงครับ จบแล้วรถไฟมีประมาณนี้ครับทุกคนก็น่าจะหมดแล้วที่เราดูแผนที่มาเมื่อกี้ครับทุกคน ต่อไปก็น่าจะออกไปเป็น ที่ขายของและอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าพวก merchandise เป็นแบบไหนครับไปอ๋ออันนี้มันคือเหมือนเรากำลังจะไปที่กระทรวงเวทมนต์อ้าวจบแล้วดิถ้าถึงกระทรวงเวทมนต์คือจบแล้วนะอ๋อยังไม่จบทุกคนครับแล้วนี่คือกระทรวงเวทมนต์ใหญ่มาก เราจะไปเข้ากระทรวงเวทมนต์กัน อ้าว มันเหมือนมันให้ออกเหรอคนครับมันคือมันใหญ่แบบใหญ่มากเดี๋ยวก็จะหมดแล้วนะอันนี้น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วที่กระทรวงเวทมนต์ครับทุกคนคิดว่าจบแล้วแต่ว่ามันยังไม่จบทุกคนมันมีให้ขี่ไม้กวาดดู ครับที่ขี่ไม้กวาดเมื่อกี้คือมันเสียตังค์นะถ้าสมมติว่าใครอยากจะได้รูปหรืออยากได้ วิดีโออย่างเงี้ยครับก็คือสามารถที่จะไปขึ้นไปขี่ได้นะแต่ว่าเราไม่เอาเพราะไม่รู้ว่าจริงๆเราจะเอาไปทำอะไรครับทุกคนครับเราคิดว่าหมดแล้วแต่มันยังไม่หมดครับตอนนี้มาโผล่ที่ฮอกมีสครับ
ตอบแรกก่อน
ต่อไดอากอน ก็คือทำได้ใหญ่จริงๆอันนี้คือธนาคารกรีนกอต โอลิแวนเดอร์ครับขายไม้กายสิทธิ์นี่อันนี้ร้านขนมวิสลี่ พี่น้องวิสลี่ พวกขนมที่แบบกินแล้วอ้วกอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายอันนี้ก็คือฮอกวอตส์ครับทุกคน เราสามารถดูฮอกวอตส์ได้แบบ360องศาเลย สุดท้ายครับออกไปที่ retail ก็เป็นขายไม้กายสิทธิ์ก่อนเลยทุกคนสำหรับเราก็ไม่ได้ซื้ออะไรครับมันก็จะประมาณนี้ครับทั้งหมดของ The Making of Harry Potter ที่โตเกียวนากินี เจอกับฟินิกซ์ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับคลิปพามา The Making of Harry Potter นะครับวันที่ 6 พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วครับวันที่ 7 จะอยู่ที่โตเกียวสำหรับทริปนี้นะครับยังไงก็ไปดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้เราจะพาไปไหนพูดอะไรผิดผิดถูกถูกยังไงก็ตามไปดูกันพรุ่งนี้นะบ๊ายบายครับ